ภูพอเพียงสวัสดีครับ แท้จริงแล้วความสุข มันคือยังไง ความสุขมันไม่มีตัวตนหรอก ใครบอกว่ามีเงินเยอะๆ แล้วมีความสุข งั้นคนรวยๆ คงไม่ทำร้ายตัวเอง ใครบอกว่ามีชื่อเสียง แล้วมีความสุข งั้นคนดังๆ คงไม่ทำร้ายตัวเอง ใครบอกว่ามีลาภยศ แล้วมีความสุข งั้นคนที่มียศศักดิ์สูงๆ คงไม่เครียดทำร้ายกันเพื่อไขว่คว้ามันมา นิยามความสุขง่ายๆ ลองพอใจกับปัจจุบันที่เรามีดูสิ บางทีก็ทำให้เรามีรอยยิ้มแห่งความสุขได้ ความสุขไม่ได้อยู่ที่มีเท่าไหร่ หากแต่ความสุขอยู่ที่พอเมื่อไหร่ พอใจได้เมื่อไหร่ ก็มีความสุขได้ทันที ภูพอเพียงเขาใหญ่ สังคมแห่งความสุข สังคมแห่งความพอเพียงและพอดี สังคมที่แวดล้อมไปด้วยความปลอดภัย สังคมที่มีแต่เพื่อนบ้านและมิตรภาพที่ดีครับ สังคมที่นี่เริ่มต้นที่ความรักและการแบ่งปันซึ่งกันและกันครับ โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่สร้างขึ้นจากความฝันและความรักของผมครับ ที่นี่มีสวนเปรมสุข สวนที่ทำหน้าที่ผลิตพืชผักที่ปลอดภัยจากสารพิษ และแบ่งปันให้กับลูกบ้านภูพอเพียงของเราทุกคนครับ ที่นี่เราปลูกด้วยความรักครับ ใส่ใจและดูแลเป็นอย่างดี ไม่ใช้สารเคมีใดๆ เพื่อให้การบริโภคที่ปลอดภัยกับลูกบ้านของเราทุกคนครับ โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่อยู่แวดล้อมภายใต้สภาพ ป่าเขาลำเนาไพรที่ยังสมบูรณ์ เงียบสงบ ที่นี่เหมาะแก่การอยู่อาศัยและพักผ่อน ผมแบ่งที่ดินเป็นผืนเล็กๆ เพื่อให้ทุกคนสามารถจับต้องและซื้อที่ดินเป็นเจ้าของสร้างบ้านในฝันของใครๆที่มีความฝัน อยากจะมีบ้านที่เขาใหญ่ได้ครับ ราคาที่ดินเริ่มต้นที่ตารางวาละ 8,500 บาทครับ สามารถผ่อนได้นานสูงสุด 12 เดือนด้วยครับ โดยที่ไม่มีดอกเบี้ยครับ ความสุขและความปลอดภัย เริ่มต้นได้ที่ภูพอเพียงเขาใหญ่ครับ โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ แบ่งปันความสุข ด้วยผักปลอดภัย ที่นี่มีการดูแลรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงครับ มีรปภ.คอยดูแล ตลอด 24 ชั่วโมง มีกล้องวงจรปิดรอบๆโครงการ ตอนนี้โครงการภูพอเพียงเขาใหญ่ เหลือเพียง 16 แปลงเท่านั้นครับ เพื่อนๆท่านใดที่สนใจสามารถเข้ามาเยี่ยมชมโครงการได้ทุกวันครับ พิเศษสุดสำหรับผู้ที่จองโครงการก่อนถึงสิ้นปีนี้ แถมฟรีพิเศษจัดสวนในโครงการด้วยครับ ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่สนใจ สวัสดีครับ